สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยตะภูก็มา โง่มาตั้งนานครับวิธีกำจัดปลวก แบบสูตรโบราณนะครับต้นทุน ไม่ใช้เงินนะครับใช้ของที่เหลือแล้วครับ สำหรับเพราะว่าการกำจัดปลวกแบบไม่เน้นความสวยงามนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรแพงๆคืออะไรรู้ไหมครับ ดูครับผม นี่คือน้ำมัน ขี้กะโลนะครับมันเครื่องที่มันใช้แล้วนะขี้กะโล เราก็จะทำยังไงครับมาทาโคนเสาพวกที่ นะทา แล้วปลวกมันจะหนีไปเลยแล้วก็ลาดลงที่ดินแล้วก็ลาดด้วยนะครับ สูตรนี้ได้ผลนะครับตามไม้ เนี่ยครับลาดลงดินมันจะหนีครับ มันจะหนีครับลาดแล้วก็เราก็จะทาไว้มันมีปลวกขึ้นใช่ไหมครับเราไม่รู้ทำยังไง เราใช้น้ำมันเครื่องครับผมเราใช้น้ำมันเครื่องที่มันเป็นน้ำมันขี้กะโลอะ กำจัดเนี้ยแล้วมันก็จะปลวกก็จะไม่มาวุ่นวายอีกครับผม แล้วก็ตามเสาไม้ก็หรือเสาหลุมไม้ที่ตามในสวนในไร่นะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องมันก็จะไม่มากินครับเราไม่เน้นความสวยงามนะมันอาจจะมีกลิ่นของน้ำมันแต่ว่า ปลวกมันจะไม่มายุ่งอีกเลยครับผมมันก็ดีครับดีมากๆเลยนะครับก็ตะภูโง่มาตั้งนานครับวิธีกำจัดปลวกด้วยมันขี้โลที่ไม่เน้นความสวยงามนะครับและกำจัดปลวกได้จริงครับผม และทุกเสาโรงรถเสาตามในสวนในไร่นะครับที่เป็นใช้ไม้นะเราใช้มันเครื่องราดนะครับปลวกไม่มายุ่งเลยครับหรือบ้านไม้ที่มีเชื่อมอยู่กับดินนะครับมันก็จะ มากินพันนี้เห็นไหมเนี่ยขนาดเรามีปูนรองนะครับมันยังเชื่อมมากินได้มันก็ไม่ปลวกมันมีความมานะอุตสาหะมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตะภูก็มาแชร์ฝากกัน โง่มาตั้งนานวิธีการจัดปลวกด้วยของต้นทุน0 บาทนะครับ ก็เป็นสูตรของโบราณนะบางบ้านที่เขาไม่เน้นความสวยงามเก็บไม้เก็บอะไรนะครับเขาก็จะเอาน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วทาไม้แล้วเก็บไว้ครับ มอดแมงทุกอย่างไม่กวนครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ การกำจัดปลวกด้วยต้นทุน0 บาทตะภูโง่มาตั้งนานครับผมเลยมาแชร์ความโง่ให้คนอื่นได้รู้ครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับผม